วันนี้จะพามาสำรวจราคาทุเรียนตลาดวัดศรีจันทบุรีครับ ว่าจะราคาเท่าไหร่ปลายเดือนเมษายนครับ นี่โลเท่าไหร่นะครับ ครับ เก้าสิบ
มีเก้าสิบ
อ๋ออันนี้หมอนนะฮะ
อันนี้หมอน
นี่เก้าสิบครับ ครับตัวเนี้ย เท่ากันไหม
อันนี้มันใหญ่กว่า งั้นเอาไปร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ถ้าร้อยหนึ่งก็พอ
ลูกลูกลูกนี้ลูกประมาณกี่โลครับ
ขายยกนะ
อ๋อขายยก
เออเข่งนี้กี่โลคะเนี่ยไม่ได้ชั่งอ่ะ
มันได้ช่าง อันนี้หมอนทองไหมครับ
ค่ะตัวเองจะไปซื้อไปกินหรือว่า
ว่าจะซื้อไป แต่แต่ไม่ได้เอาเยอะนะครับประมาณยี่สิบโลขายไหม
ยี่สิบโล มีป่ะ ยี่สิบโลเอาประมาณยี่สิบโลอ่ะ หมอนใหญ่ หมอนใหญ่
เอาเป็นหมอนใหญ่
ดูลองดูลองดู ทำไมเอาไปแค่ยี่สิบโลเองอะน้อง
ทดลองก่อนครับ
อ่า
อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ขายได้เลยนะเนี่ย ขายได้พรุ่งนี้ปิงมาล้างหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่
โลโลเท่าไหร่ครับตัวเนี้ย โลละร้อย
สุกแล้วครับ
อันนี้โลละร้อยนะครับ
กินเอาไปกินเลยป่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ อันนี้ อ๋อหมอนทอง อันนี้ร้อยหนึ่งนะครับ ไซส์ ไซส์กลางๆ ไซส์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสิบบาทเก้าสิบบาทจ้ะ
อ๋อ
ใหญ่เก้าสิบบาท
นี่เก้าสิบครับนี่ ตัวนี้ร้อยสิบ
หน่อย
เท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดห้า
อันนี้โล อันนี้ตำหนิ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยตัวสวยเนี่ย
เบอร์สวยเจ็ดสิบห้านะครับเนี่ย เงาะก็มีนะครับเนี่ยโลสามสิบห้าบาทแต่ขายยกเลย พวกนี้เป็นไซส์มินินะครับเนี่ย เจ็ดสิบห้าบาท ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย ลูกละโลนิดๆ หรือจะเอาแบบสุกพร้อมขายก็มีครับเนี่ย ไซส์รวมๆ เอาไปขายเลยครับ สรุปแล้ว ไซส์จัมโบ้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า แปดสิบบาท ไซส์ เอ บี ซี ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบบาทร้อยหนึ่ง สรุปแล้วก็ ราคาก็ยังแรงๆอยู่นะครับครับ